บทที่สิบแปดจูบลา นายจะต้องไปจริงๆนะหรอ ภาพของไต้ฝุ่นที่ยังสวมชุดนักศึกษาอยู่จ้องตาผมเหมือนต้องการให้ผมเปลี่ยนใจ ผมหยิบกีตาร์ตัวเก่งขึ้นมาดีดเป็นการสั่งลา กีตาร์ตัวนี้เป็นของเจ้าของบ้านแต่เขาซื้อมาให้ผมใช้ซ้อมกับวงโดยเฉพาะ ลำพังผมหรือแม้แต่แม่ไม่มีปัญญาซื้อกีตาร์ราคาแพงขนาดนั้นได้แน่ เอาไปด้วยสิ ฉันให้ เป็นที่ระลึก ผมไม่ได้ตอบทั้งสองคำถามเพราะพูดอะไรไม่ออก แล้ววางกีตาร์ลงไว้ที่เดิม ตอนแม่บอกว่าวีซ่าไปอเมริกาผ่านแล้วผมตื่นเต้นจนนั่งไม่ติดที่ แต่พอถึงเวลาต้องไปจริงๆผมกลับไม่อยากไปซะอย่างนั้น มีแต่คนอยากไปเรียนที่อเมริกาแต่ไม่มีโอกาสได้ไปแต่เราได้ไปเรียนฟรีๆนี่เป็นโอกาสที่ดีที่สุดแล้ว แม่ว่าแล้วผมก็เห็นด้วย ผมถึงตอบตกลงไปทั้งๆที่ถ้าเรียนอยู่เมืองไทยอีกไม่กี่ปีผมก็เรียนจบแล้ว แต่ถ้าไปอเมริกาผมต้องไปเริ่มต้นตั้งแต่เข้าเรียนภาษาอังกฤษใหม่หมดเลย คืนนั้นไต้ฝุ่นขอร้องให้ผมนอนค้างที่บ้านเขาเพราะเขาจัดปาร์ตี้ให้ผมจนเกือบถึงตีสอง น้ากาญจนาแม่ของไต้ฝุ่นไม่ได้ว่าอะไรและแม่ผมก็อนุญาต เพราะรู้ว่าผมกับไต้ฝุ่นสนิทกันมาก และคืนนี้เป็นคืนแรกที่ผมจะค้างที่บ้านของพวกเขา ผิดกับไอ้โกเทพที่มาค้างเป็นขาประจำ แต่เพราะห้องรับแขกมีห้องเดียวและไอ้โกเทพก็มาค้างอยู่กับนักดนตรีซึ่งเป็นเพื่อนๆกันในวงด้วย ไต้ฝุ่นจึงบอกให้ผมไปนอนที่ห้องเขาจะได้ไม่ต้องไปนอนจุกกัน ทว่าตอนนี้ถึงทุกคนจะแยกย้ายกันเข้าห้องนอนไปหมดแล้ว ผมกับไต้ฝุ่นกลับยังนั่งกันอยู่ในห้องซ้อมดนตรีเพื่อสั่งลาอุปกรณ์ที่พวกเราเคยเล่นด้วยกัน ฉันไม่มีอะไรให้นาย ผมรู้สึกผิดหน่อยๆที่ไม่มีเงินซื้อของที่ระลึกให้เขา ตอนเรียนอยู่มหาวิทยาลัยผมไม่สามารถทำงานพิเศษได้เพราะต้องช่วยแม่ทำขนม และพอเสร็จจากการทำขนมไต้ฝุ่นก็จะขอให้มาซ้อมดนตรีด้วยกันทุกวัน ผมเลยไม่มีเวลาทำงานอื่นแต่แม่ไม่ได้ว่าอะไรเพราะแม่อยากให้ผมมีเวลาเรียนหนังสือและทำการบ้านมากกว่าทำงานนอกบ้านอยู่แล้ว ฉันขอ จูบลานายได้ไหม ไต้ฝุ่นพูดออกมาเบาๆแล้วรีบแก้ตัว หมายถึงจูบลาแบบฝรั่งอะ ใบหน้าของเขาแดงก่ำแบบอายๆถึงแม้ทุกคนจะเคยล้อว่าไอ้ฝุ่นมันหน้าด้าน แต่อย่าว่าแต่เขาเลยผมเองก็ยังรู้สึกว่าใบหน้าของตัวเองร้อนเผาขึ้นมาเหมือนกัน ผมก้มหน้าคิดอยู่พักใหญ่แล้วก็พยักหน้าตอบ ผมไม่มีเงินซื้ออะไรให้เขาทั้งๆที่อยากหาซื้อให้ใจจะขาด ครั้นจะทำอะไรให้ก็ทำไม่ค่อยเป็นเพราะไม่ค่อยมีฝีมือทางด้านศิลปกรรมสักเท่าไหร่ วิชาศิลปะเป็นวิชาที่ผมมักจะทำคะแนนได้น้อยที่สุด ไม่รู้เป็นยังไงถูกครูตีมือเป็นประจำนายเคยจูบใครหรือเปล่า เขาถาม ไม่เคย ผมตอบสั้นๆเร็วๆ ทำสักทีสิวะจะทำอะไรก็ทำ ในใจผมคิดแค่นั้น แล้วไต้ฝุ่นก็ก้มหน้าลงเตรียมจ่อที่ปากของผมแต่ก่อนที่เขาจะแตะริมฝีปากลงเขากล่นเสียงขึ้นมาก่อน ฉันรักนาย นายสัญญาได้ไหมว่าจะกลับมาหาฉันอีก ผมอึ้งอยู่พักใหญ่ จูบลาบ้าอะไรใช้ลิ้นด้วย ผมอยากด่าออกมาแต่ตอนนี้กลับรู้สึกดีอย่างประหลาด จึงได้แต่พยักหน้าหงึกๆให้สัญญากับหมอนั่นเฉยเลย หลังจากนั้นไต้ฝุ่นก็เดินออกไปจากห้อง บอกว่าจะไปเปิดแอร์ที่ห้องนอนเตรียมไว้ ผมเดินตามเขาออกไปทีหลัง ไม่ลืมมองภาพอุปกรณ์เครื่องดนตรีและเอ่ยลาเป็นครั้งสุดท้าย พอผมกำลังจะปิดประตูห้อง ก็ได้ยินเสียงคุ้นเคยดังขึ้นมาไม่ห่างจากจุดที่ผมยืนอยู่ จิระ ขอน้าพูดอะไรด้วยหน่อยได้ไหม น้ากาญจนาเอ่ยเสียงเรียบ แววตาของเธอเฉียบเย็นแบบที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน เสียงรถหวอดังจนผมรู้สึกแสบแก้วหู ทั้งๆที่เคยได้ยินเสียงรถหวอเป็นร้อยครั้ง แต่ครั้งนี้กลับน่ารำคาญกว่าครั้งไหนๆคุณจิระคุณจิระ มีคนเรียกชื่อผมอยู่ข้างๆหู และผมเพิ่งรู้สึกตัวว่าตัวเองกำลังนอนอยู่บนพื้นหิน ข้างๆตัวมีนักดนตรีที่เป็นเพื่อนของไต้ฝุ่นนั่งอยู่ ในขณะที่มีหน่วยกู้ภัยกำลังช่วยกันยกร่างของเขาขึ้นเตียงหาม เพราะกระดูกขาของเขาทะลุออกมานอกเนื้อจนเดินไม่ได้ เกิดอะไรขึ้น ไต้ฝุ่นอยู่ไหน ผมมองไปรอบๆแล้วพอจะเดาเหตุการณ์ออกถึงแม้จะจำอะไรมากไม่ได้ก็ตาม คนขับรถตู้หลับในขับมาชนรถตู้ของพวกเราหน่วยกู้ภัยยังหาตัวไต้ฝุ่นไม่เจอเห็นว่ากระเด็นออกนอกรถ นักดนตรีพูดเพียงเท่านั้นผมก็พยุงตัวลุกขึ้น คุณยังขยับตัวไม่ได้นะครับถ้ากระดูกสันหลังหักคุณจะพิการได้ หน่วยกู้ภัยรีบเตือนผมผมเองก็รู้แต่ผมไม่สนใจแล้วผมต้องตามหาตัวไต้ฝุ่นให้เจอ ผมไม่เป็นไร ผมไม่เป็นไร ผมเป็นพยาบาล ผมตอบราวกับกระดูกคนเป็นพยาบาลจะแข็งแกร่งกว่าคนปกติ แล้วผลักแขนของหน่วยกู้ภัยออกจากตัวผม ในระหว่างที่เดินหาร่างของไต้ฝุ่นภาพอุบัติเหตุก็ค่อยๆปรากฏขึ้น ผมจำได้ว่าหลังจากที่พวกเรากลับจากสถานีวิทยุ พี่ก้องได้บอกทางไปบ้านเขาให้คนขับรถตู้พาพวกเราไป ซึ่งเป็นทางที่ต้องขึ้นเขาไปอีก ไต้ฝุ่นขอเปลี่ยนที่นั่งจากด้านหลังกับพวกเราไปนั่งด้านหน้าแทนบอกว่ารู้สึกคลื่นไส้เมารถ หากแท้ที่จริงคือเขาโมโหที่ผมยังไม่ยอมบอกเหตุผลที่ผมเขียนจดหมายด่าว่าเขาเป็นไอ้ตุ๊ด เรื่องมันผ่านไปแล้วจะรู้ไปทำไม ตอนนี้ฉันก็กลับมาหานายแล้วตามสัญญา ผมตอบแต่ก็ยังไม่เป็นที่พอใจของเขาอยู่ดี หลังจากนั้นไต้ฝุ่นก็แตะบ่าบอกคนขับขอเปลี่ยนที่นั่ง รถตู้เคลื่อนตัวขึ้นเขาไปได้ไม่นานก็มีรถตู้ขนาดเท่าๆกับรถของพวกเรา ขับสวนลงมาชนเข้าหน้ารถอย่างจัง ผมเห็นแล้วว่าวิถีของรถที่พุ่งเข้ามามันแปลกๆจึงรีบเกาะบ่าข้างรถไว้แน่นในขณะที่ตะโกนเตือนไต้ฝุ่นที่กำลังก้มหน้าปรับเข็มขัดนิรภัยอยู่ หลังจากนั้นผมก็ไม่รู้สึกตัวอีก ไต้ฝุ่นไอ้ฝุ่นไอ้เฮียฝุ่น มึงไปอยู่ที่ไหนขานรับกูสักทีสิวะ สมองของผมมึนตึบปวดหัวจนเหมือนจะระเบิดแต่ผมก็ยังไม่เลิกเรียกชื่อเขา จนคนที่มุงดูพวกเรามองมาทางผมเหมือนเห็นผมเป็นคนบ้าแต่ผมไม่แคร์ผมเรียกชื่อไต้ฝุ่นอยู่ประมาณ สองสาม นาทีผมก็เริ่มตั้งสติได้แล้ววิ่งกลับไปมองหน้ารถตู้ที่ตอนนี้ถูกชนจนหน้ารถทางฝั่งคนขับยุบไปทั้งซีก หน่วยกู้ภัยเพิ่งใช้ผ้าขาวปิดร่างไร้วิญญาณของคนขับที่ถูกกู้ออกมาจากรถได้ไม่นานคนขับเสียชีวิตในทันที พอเห็นศพของคนขับผมก็เริ่มใจไม่ดีน้ำตาไหลออกมาอาบสองแก้มแบบไม่รู้ตัว ขาผมอ่อนจนเกือบเดินไม่ไหว ผมหลับตาแล้วลองนึกถึงแรงกระแทกของรถทั้งสองคันว่าถ้าตัวของไต้ฝุ่นกระเด็นออกจากรถจริงๆเขาจะลอยไปทางไหน แล้วผมก็ใช้เรี่ยวแรงที่เหลือเดินไปทางนั้น ไต้ฝุ่น ผมเห็นรองเท้าของเขาที่โผล่ออกมาจากข้างพุ่มไม้ รองเท้ากีฬาไนกี้สีแดงขอบดำที่เขาเพิ่งซื้อมาจากร้านใกล้ๆโรงแรมไม่ต้องเห็นหน้าผมก็รู้ทันทีว่าเป็นเขา ผมค่อยๆใช้นิ้วจับชีพจรที่ต้นคอของไต้ฝุ่นซึ่งยังเต้นอยู่ แล้วก็รีบตะโกนเรียกพี่ๆหน่วยกู้ภัยมายังจุดที่ร่างของเขานอนอยู่ พร้อมกับถอดเสื้อยืดของผมออกมากดห้ามเลือดที่ขาของไต้ฝุ่นไว้ มีคนบาดเจ็บอยู่ทางนี้ ผมตะโกนขึ้นอีกครั้งด้วยน้ำเสียงโหยหวนเพราะกำลังจะขาดใจ